เลื่อนแต่งไม่เป็นไร ก้อยตูนนำทีมไปปิดล็อก แจกของให้ชาวบ้านและเด็กมอบความสุขให้คนอื่นก่อน ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากสำหรับตูนบอดี้สแลมกับก้อยรัชวิน ที่ล่าสุดได้มีการขอแต่งงานเมื่อไม่นานมานี้ และได้ฤกษ์แต่งงานวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ก็ต้องเลื่อนออกไปเพราะติดเรื่องโควิด แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ทั้งสองคนเลยตัดสินใจนำของมาบริจาคให้เด็กๆและชาวบ้าน รวมไปถึงอุปกรณ์การแพทย์ที่บ้านอีตอง ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีคุณโน้ตอุดมไปด้วยและได้มีการถ่ายรูปกับเด็กๆ ซึ่งสีหน้าและรอยยิ้มดูมีความสุขมาก โดยก้อยรัชวินได้ชู 2 นิ้ว ส่วนตูนบอดี้สแลมทำท่า mini heart ส่วนคุณโน้ตอุดมกลับมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเต็มที่แบบใกล้ชิดอีกด้วย เด็กๆทุกคนก็พากันปิดแมสอย่างเคร่งครัด ส่วนเด็กๆก็ยังได้พวกตุ๊กตาของเล่นมีความสุขกันยกใหญ่ ซึ่งตูนบอดี้สแลมกับก้อยรัชวิน ก็ได้แจกด้วยตัวเองกับมือ ก้อยรัชวินยังได้อุ้มเด็กๆด้วย